ความแข็งแกร่งและทรงพลังของเสือตัวเมียสี่ตัว มันสามารถฆ่าวัวกระทิงที่มีหนัก แปดร้อย กิโลได้ในทันที หมีสลอธที่ว่าดุร้ายเพียงใดยังถูกพวกมันกัดกินทั้งเป็น พวกมันครอบครองดินแดนที่มีเหยื่อมากที่สุด ไม่มีเสือตัวไหนกล้าเข้าใกล้พวกมัน นี่คือกลุ่มเสือตัวเมียที่น่าเกรงกลัว กองกำลังเสือตัวเมีย เรื่องราวเริ่มต้นจากเขตอนุรักษ์เสืออินเดีย เสือมอดูรีให้กำเนิดลูกสี่ตัว ว่ากันว่าถ้าลูกที่เกิดมาเป็นตัวผู้สามตัวจะมีหนึ่งตัวแข็งแกร่งที่สุด ถ้าเกิดเป็นตัวเมียทั้งสี่ตัวพวกมันจะแข็งแกร่งเพียงใด มอดูรีให้กำเนิดเสือตัวเมียทั้งหมด มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมาก โดยปกติการรอดชีวิตของลูกเสือมักจะไม่สูง มีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นที่จะอยู่รอดจนโต แต่เจ้าตัวเล็กทั้งสี่ตัวมันโชคดีมาก พ่อของพวกมันคอยอยู่ปกป้องลูกๆ และช่วยเสือตัวเมียเลี้ยงดูลูก การคุ้มครองของพ่อทำให้พวกมันเติบโตอย่างแข็งแรง และมีความสุขในวัยเด็ก ทั้งสี่พี่น้องรักใคร่กลมเกลียวกัน ชอบออกไปสำรวจโลกด้วยกัน จนแยกจากกันไม่ได้ สองปีต่อมาสี่พี่น้องเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง พี่สาวใหญ่สุดนามว่าโซนัม ช่วงล่างของมันใหญ่มากและดุร้าย ตัวที่สองโมนมันกล้าหาญและโหดเหี้ยม ตัวที่สามกีเทามันชอบต่อสู้และใจร้อน ตัวที่สี่ลอเรมันขี้อายและระมัดระวังตัว สี่พี่น้องเติบโตขึ้นทุกวัน อีกไม่นานพวกมันจะต้องต่อสู้แย่งอาณาเขตกัน เริ่มจากต่อสู้กับแม่ของพวกมันเอง นี่คือวิถีทางของเสือ เป็นกฎการเอาตัวรอดของพวกมัน นี่คือทะเลสาบที่มีเหยื่อมากที่สุด เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลากหลายชนิด แต่ในนี้มีสัตว์ที่ตัวใหญ่ยากเกินจะรับมือ ฝูงวัวกระทิงแข็งแกร่งมาก วัวกระทิงหนึ่งตัวเป็นอาหารให้เสือกินได้หนึ่งอาทิตย์ แต่ต้องเอาชนะพวกมันให้ได้ก่อน วัวกระทิงมีแรงถีบที่แข็งแรงและเขาที่แหลมคม เพราะฉะนั้นการจะล่าวัวกระทิงนั้นไม่ง่าย พี่ใหญ่โซนเริ่มเข้าไปก่อกวน มันมักจะปะทะกับน้องบ่อยๆ ถ้าเกิดมันไม่พอใจมันจะทำร้ายน้องๆ มันเป็นตัวแรกที่พยายามล่าเหยื่อตัวเดียว แต่มันยังไม่มีประสบการณ์ ตอนนี้พ่อของพวกมันเริ่มแก่แล้ว ดูแลปกป้องลูกๆไม่ไหวแล้ว มันเลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ บัดนี้ถึงเวลาที่มันต้องบอกลาลูกๆแล้ว นี่เป็นการร่ำลาของพ่อลูก ครั้งสุดท้ายที่จะได้อยู่ด้วยกัน ต่อจากนี้ไป สี่พี่น้องต้องพึ่งพาดูแลกันเอง